คุณพ่นไฟไปบนตัวอะไรครับน่ะ
ฮะ
อันนี้เป็นลิ้นวัวครับ
ลิ้นวัว
โอ
เฮ้ยหอ้มขึ้นมาเลย
อันนี้วัวที่ไหน
อันนี้ลิ้นวัวอาเจนนี่แหละครับ
อาอา
เอา
อ่า
เจนเห็นไหมล่ะอา
เอา
อ่านี่แหละครับ
เจนนี่ต้องดังเลยโอ
พอ้น้ำมันก็ออกปุ๊บงั้นผมขออนุญาตแนะนำวิธีทานนี้นะครับอันนี้เมนู signature ของที่ร้านเราก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดแต่เราจะมีเก้าหน้าเก้าแบบ
หืม
อันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรที่บ้านของแม่ยายผม ซึ่งอันนี้ต้องไม่เคยทานแน่นอนครับซีอิ๊วดำเนี่ยจะเป็นสูตรพิเศษของทางร้าน เอามาราดบนตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับและบีบมะนาวของที่ร้านเราเราจะไม่ได้ใช้พริกตำคลุกทุกอย่างรวมเราจะมีทั้งหมดเก้า
อ่า
เออ
หน้าเก้าแบบ หน้ากุ้งก็จะเป็นซอสกุ้งลิ้นวัวก็จะเป็นซอสวัวส่วนพริกป่นเราเป็นพริกคั่วเองต้องเอามานึ่งจะเผ็ดมากนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็อร่อยแล้วเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณจริงๆเข้าไปปรุงมาพิเศษอะกัดไปคำแรกคล้ายๆเหมือนปลาเค็มผมว่าอร่อยเลย
คุณผู้ชมจานนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เราคุ้นลิ้นกันนั่นแหละสดชื่นอยากได้อาหารที่พิถีพิถันแล้วคนตั้งใจทำแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านเนี่ยเข้ามาที่นี่เลยผมว่าใช้ได้ลิ้นวัวอาร์เจนตินาเขาที่หนึ่งเขาอยู่แล้วแล้วก็เจอเจ้าเบิร์นเบิร์นแบบวิธีการสร้างสรรค์ให้เขาทานมันก็เป็นการยกระดับการทานเข้ามาอีกแบบนึงอันนี้อาจารย์นี้ต้องชมเนี่ย